สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยอีกแล้วนะคะ ในช่อง FreesmilebyYingNoi นะคะ วันนี้หน่อยจะพาทุกๆคนไปทำยำกับหน่อยนะคะ ซึ่งหน่อยตั้งแต่หน่อยออกมาจากโรงพยาบาลนะ หน่อยยังไม่ได้แตะต้องของพวกนี้เลย และก็ไม่ได้เป็นของหมักของดองอะไรนะคะ ซึ่งหน่อยก็ทำน้ำยำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำยำของหน่อยสามารถที่จะเป็นน้ำจิ้ม ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าวัตถุดิบในตู้เย็นที่เน้นผักของหน่อยมีอะไรบ้างสำหรับการทำยำนะคะ และมันจะออกมาเป็นอย่างไรทานได้อร่อยอร่อยแค่ไหน คู่กับใบบัวบก ซึ่งหน่อยชอบทานเป็นประจำ มันสามารถที่จะแบบเฮ้ยกินแอมกับลาบกับลูกอะไรก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้นนะคะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยกัน กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปของหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย
ส่วนผสมของหน่อยนั่นก็คือน้ำยำเผ็ด น้ำยำใส น้ำปลา น้ำมะนาวค่ะ ที่หน่อยเตรียมไว้แล้วนะคะ นำส่วนผสมทั้งหมดที่หน่อยพูดทั้งหมดลงมาเลย น้ำยำเผ็ดใครชอบเผ็ดใส่เผ็ดเยอะ ต่อไปตามด้วยน้ำยำใสนะคะ น้ำยำใสจะมีรสชาติที่หวานนะคะ หากใครชอบหวานนำใส่ลงไปเยอะหน่อยนะคะ แล้วตามด้วยน้ำมะนาวและน้ำปลานะคะ น้ำยำของหน่อยนะคะ จะสามารถเก็บไว้ได้นานถึงหนึ่งเดือน แล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะทุกๆคน อร่อยมากเลย ต่อไปเราจะใส่เครื่องเคียง นั่นก็คือมะเขือเทศ ผักต่างๆ ก็เป็นแครอทหอมหัวใหญ่ หอมแขก ใบขึ้นช่ายนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ผสมเลยนะคะ แล้วต่อไปเราก็ใส่จำพวกเนื้อที่เราต้องการนะคะ ส่วนหน่อยเองหน่อยจะใส่บุรย่านิดหน่อย แล้วก็หมูยอนะคะ แล้วก็ไส้กรอกค็อกเทลอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เห็ดเข็มทองใส่เส้นนิดหน่อย เราจะไม่ใส่อะไรเยอะนะคะ เพราะว่ายำเราจะใส่อันโน้นนิดอันนี้หน่อยนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องเติมชูรสเลย เสร็จแล้ว เราก็โรยใบขึ้นช่ายโปะหน้าอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จัดใส่จาน เป็นไงคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ หน่อยจะเน้นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ เป็นยังไง น่าทานไหมคะทุกๆคน เดี๋ยวเราไปทานพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ทานคู่กับ ใบบัวบกนะคะ ทุกๆคน นี่ใบบัวบกของหน่อย ซึ่งหน่อยเก็บมาเมื่อเช้านี้ นี่เขียวเชียวนะ นี่ สำหรับสาวๆท่านใดที่อยากรักษาหุ่น สามารถนำไปทำทานได้เลยนะคะ วิธีการของหน่อยง่ายนิดเดียวนะคะ นี่สำหรับหน่อยจานเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ สำหรับมื้อกลางวันของหน่อย หรือว่าจะทานมื้อไหนก็ได้ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะทานเปรี้ยวๆเผ็ดๆหวานประมาณนี้เลยค่ะ และแล้วความอร่อยที่ลงตัวก็หมดจานจนได้นะคะ อย่าลืมใครชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะ เดี๋ยวคราวหน้าหน่อยจะมาบอกเทคนิคการทำอาหารง่ายๆได้ประโยชน์ในแบบฉบับของหน่อยทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวหน่อยคงจะต้องไปก่อนนะ สวัสดีค่ะทุกๆคน